อืมดีครับ โอ้เปิดได้ครับผม โอ้โห เช็คซ้ายแล้ว เช็คซ้ายแล้วโอ้โหเส้นเลยครับผม อ่ะต่อศูนย์ครับ เปิดได้ครับผม ลากเข้าไป โอ้โหดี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 ผม ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า โอ้โหเสิร์ฟดีครับ อืม อืม เปิดได้ครับผม ห่างแนวครับ อ่าอยู่อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิ เปิดได้ครับ ได้อยู่ เรียบ เรียบร้อยดี โอ้เสิร์ฟดีครับ สี่ โอ้โห โอ้ลง เปิดได้ครับ เนี่ย เช็คขวาครับไปแล้ว บังไว้ อยู่เกี่ยวเอาอย่าให้เสียปักไป ปักไป เช็คซ้ายแล้วครับผม บังไว้ โอ้โห โอ้โหประเด็นบอกเอ้เช็คซ้ายแล้วครับโอ้โห อยู่เฮ้ย อืม ได้ สวยได้ โอ้โห อยู่ เรียบร้อยไหม โอ้โหได้อยู่ ออกโอ้โหลูกนะ อยู่ ออกโอ้เรียบร้อยดีครับผม